เอาพี่น้อง มันหมักเลยเนาะ
โอ้หนักเลยเนาะ มันกินมันก็สบายใจจัด
เอาอีกแล้วพี่น้องเลย
ถูก
หมูกระทะอีกแล้ว
อืม
จัดไป ตัวพี่น้องเสียบเลยวะ
หมูกระทะด้วยจ้า
เอามาเลยนั่งกินไปเรื่อยๆ พี่น้องวันนี้ก็ตั้งกินกันเลยเนาะ
จ้า
พี่น้อง
มาค่ะมา
จับชูเอาเด้อ
เอ้ยยังบ่หมดอยู่ไก่นี่ก็ได้ เอาออกมาไว้ให้หมดจุกบ่นี่ขิง
บักแดงหน่อย
มาก็ออกมานี่ก็ซื้อเร็วเถอะ เดี๋ยวอย่าลืมมาไว้ให้
มาเด้อพี่น้อง อ๋อประมาณนี้แหละ
จัดหมูกระทะอีกแล้ว
อืม
หมูกระทะ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีเด้อจ้า
มาเด้อมาเด้อ กินหมูกระทะกันเด้อ
แซ่บไม่ใช่หรอ แซ่บแซ่บ
กินไก่ยังบ่เบิดอยู่ไก่นะ กินไก่อีกแล้วเด้อ ก็มันเจ็บก็ว่าบ่กินบ่กิน สาบานสิบ่กินไก่ตลอดชีวิต หึ แล้วมันไข้แหนมันเจ็บก็กินอีก
เจ็บอีกแล้วจ้ะ
ขอโทษขออภัยสาบานปากเปล่าบ่มีหยังดอกเนาะ
ใช่ป่ะ
มันบอกปากเปล่าซื่อๆบ่ได้มีพิธีพิธันอีหยังบ่ได้ไปสาบานต่อหน้าพระว่าสิบ่กินไก่ตลอดชีวิต แค่เว้าคำล้มปากซื่อๆบ่เป็นหยังเด้อ
มีแบบนั้นอยู่บ่แม่
เออมีแบบนั้น แม่ว่าแม่สิบ่กินไก่ตลอดชีวิตเด้
เจ้าคือว่าแบบนั้น
ตอนเจ็บ เว้าไปซื่อแล้วจะหายมันเจ็บกินไก่มันพาให้เจ็บ
แต่กินให้ยังสม
ก็เลย
มาเด้อ
เออไป
ลองพักก่อน
พอมันไข้พอมันบ่ปวดก็กินแล้วมัน เตาสูงเหรอกินเหนียวกิน ยืนกินแบบ ปูสากินอยู่ลูก
บ่ อืม อยากนั่งพื้นช่างหมด
<laughs>
อืม
แล้วซื้อเตาหน่อยเด้อ ซื้อเตาหน่อยๆสิ้นจุ่มนะ
อืม
เตาสิ้นจุ่มนะ
อืม
มาไว้เฮ็ดสิ้นจุ่มกิน
อืม มาแม่นั่งคิง
พอดี
เราจะมาให้ข่อยกินผู้เดียวได้ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย มันบ่อยากเข่านะตั้งสิกินพี่จังเบื่อ เบื่อกับเข่าแห้งอะไร
มันฮ้อน
อยากกินแต่น้ำเนี่ย
มันฮ้อนกินข้าวกับบ่แซ่บกินแต่น้ำพี่น้องเอ้ย
กินได้ไหมแม่
ข่อยกินแต่ผัก เนื้อบ่เป็นไรหรอก โอ้ยเขายื้อบ่ถึงดอกเนี่ยนี่
ยืนกินรถ
มันก็บ่ยืน <laughs> บ่ยืนใส่แนวนี้นะ กินของอ้วนนี่แหละพาให้อ้วนคักแบบนี้ค่ะ หมูกระทะนี่แหละอ้วนที่สุดเลยแหละ
อ้วน มันเนาะ
เออมัน
อ้วนสร้างมันเนาะขอแต่อยาก น้องคิงไปใส่นี่ ขออนุญาต
นางคิงก็กินไข่ผู้เดียวบ่หาลูกเลยเขาซื้อไข่มาให้เพิ่นกินเขาบ่ได้กินนำเด้ เขาบ่อยากกิน
เอาแบบนี้เลย
เป็นเพิ่นอยากเพิ่นก็เลย
เอาแบบนี้เลยพี่น้องขอโทษขออภัย
จะเพิ่นกินไข่ กินไข่ลูก
เอาไง
น้ำปลา
ยังไง
น้ำปลาบ่เนี่ย อันนี้คือเป็นแบบนี้
โอ้น้ำปลาแซ่บแจ้บังแน่
อ๋อผมเคยกินได้น้ำปลาสีเนี่ยนี่นะ
กินเบัง กินแล้วสิติดเจอ
อะ น้ำปลาแบบนี้เออมีเนาะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แซ่บ
ขวดเท่าไหร่น่ะ
โอ้โห
50 บาท
30,000 กีบ
เอาคิงมาแม่คิง ไม่ บักอันนี้
กินไปหาเลย
อีอันนี้
มันบ่อยาก
โย่
ต้องอืดกินไข่ลูกบ่กิน
บ้า
กินไข่ลูกบ่หาหน่วยเลยเน็ต
กินเป็นกระดอกกระเดีย
อ้าว เพิ่นว่าเจ้าคันเจ้ากินไข่จะกินได้บ่เหงื่อเขาว่าบ่เกิน2หน่วยข่อยกินน่ะ เฮานี่หมด20หน่วยเพิ่นว่า ฟ้าโทเขาว่ามื้อหน้าก็ซื้อไข่จัก20หน่วยมาให้เพิ่นกินโซ่แล้วมื้อสิหมดอีหลีบ่20หน่วย
ข่อย
เออ
เบิดอยู่10 หน่วยข่อยก็เบิด
บ่เบิดข่อย
เนี่ยคือบ่เบิด
ฮะ
พอเคยกินมาแล้ว
บ่ข่อยกินบ่ได้ งานสูงสุดข่อยกินแค่2หน่วยไข่ลูกนะ
มันก็สิกินน้อยๆอ่ะเอาไว้ในท้องมันทันได้ย่อยอยู่
ของยังบ่ทันย่อยดึกๆคนแล้วมันอยากเนาะ
อืม มันเลิกแล้วก็
แม่นความแล้วดึกๆมากก็คืออยากได้ดึกๆมานะ
อยากก็อดเอาเลย
ดึกมากก็อยากเข่า อยากกินบ่แม่นอยากเข่าดอกอยาก
แม่ฮ้อนก็เขาไปนอนน้ำซุมเฮา
กินจุบๆกินจิบนะ
ในห้องบน เมื่อในฮ้อนทำเมื่อคืนบ่
ฮ้อนสำคัญ
เขาไป
พัดลมเนี่ยบ่มีอาการเย็นเลย ในใจข่อยจะโอ้ข่อยจะนอนกลางเดินแหละ
อ่ะแล้วเจ้าก็สิไปนอนพุ่น
ข่อยไปย่านนะมันมีสาดดีๆให้ข่อยไปปูน
ผีหลอกเด้
หมดแล้วเนาะ
ข่อยไปนอนเลยนะ
หมดแล้วเนาะหาบอกไปทั่ว
ไม่หมดดอก
มันนอนน้ำส้มเฮาได้เฮาจะปูปิกนิกให้ นอนเทิงก็ได้จะนอนเทิงอยู่มานาเทิงเตียงเขานอนหลุม
มันก็บ่คือเลยเนาะ
อ่ะมันฮ้อนไอ้เพชร
แม่นอนถึงเตียงลูกนอนถึงลุม
อ่ะให้แม่นอนเทิงแล้วไปให้แม่นอนหลุมมาสร้างว่า
บ่แม่นอยู่ดอกแต่ว่า มันเป็นส่วนตัวของสมเจ้าเขาบ่อยากรบกวนดอกนอนแน่นอนดอก
ผัวเฮานอนใต้ตีนเฮาไอ้เพชรอ่ะแต่ละมือเบิดก็นอนน้ำเทิงเตียงไม่ต้องเฮากันมานา ว่าอนุญาตน้ำเบาเพชรนอนใต้ตีนข่อยพี่น้องเอ้ยคู่มือ ไม่ได้นอนเตียงข่อยเด้อ
เมื่อคืนเนี่ยพากันมานอนของเปิง
บ่ไหว
มันห้อง
เอาแต่ผู้ที่นอนคงเล่นแข่งอ้าวมา ลูกก็ไปพ่อลูก
เออ
แม่ไปพ่อแม่พ่อไปพ่อพ่อนอนเป็นนางไปกัน
อืม
ป้าทุกวะค่ะใส่ว่านอนเนี่ยเนาะ
แล้วคือว่าถ่ายหูปไปแม่
นอน
บ่ายมันก็เลยจะถ่ายไปก่อน ถ่ายเบิ่งผู้บนนอน
ข่อยน่ะปีนขึ้นโซฟาลงมาลุมน้ำเกลือกปูนกิ่งไปกิ่งมา เอ๊ะมันช็อตอีกแล้วฮะสั่งเอิ้นสั่งมาเห็ดอีกแล้วนี่
ได้บ่เนี่ย
ได้แล้ว
อย่าฮอดไปเก้ามือละพี่อีกเด้
มาท่าน กำหนด3 เดือน
หมด
ได้แต่
มาเข่า
เก้ามือ
พอมันต้องไปฉีดยาบางหมดมันหมักขึ้นเนาะ
คือยาใช้ให้มันเขียว
นี่แบบนี้
มันจงมาเขา
แล้วมันก็เอาตรงนี้ไปใส่น้ำอีกเด้ตรงขาหมดแดงไทยเนี่ย มันคิ้วค่ะ
มันตอนน้ำมันหรือตอนเนื้อนะ
ตอนเนื้อก็มี
คือเอาลงในปลาหมึกปลาหมึกไง
ปลาหมึกก็มีเอาใส่ได้ไหม
เราเห็นตอนนี้ยังเลยในน้ำเนี่ย แล้วไม่แต่น้ำละล่ะ
เอา
โอ้ย เอาไว้ในข้าวซ้ำเชยอยู่
เอายันเรากินหลันพอดีอันนั้น
แล้วเอาลงเลยแล้วน้องก็กินยังใส่คันหมูมีแนวกินเนี่ยกินนะมีแต่น้ำกระพักบง คนละห้าตอนเนื้อตอนปลาอยู่
ลวกซะก่อน
น้ำน้อยเสร็จ
เนี่ยพอดีเทเนี่ยจะล่นเลยพอดี
หมอหน่อยผดเนาะ
เสียงไปเอาตังมาดูเพียง
เพื่อนคอย
ตังมาใส่
มีหมอใหญ่
เอาสั่งตัวใด
ตังไงฮะ
มีหมอใหญ่มีหมอน้อย
ตังนั่งหันตังนั่งนั่น
พี่นางสูงจ้ะ
เออ ก็มาตั้งนี่นั่งนี่ให้ท้องน้องเห็ดเป็นคอนเทนต์ไปเลยบ้าเจ้าขักไปยัง เออ แซ่บไป หมูกระทะอร่อย
น้ำส้มก็ไปซื้อมากินเนาะ หาซื้อน้ำส้มใช้น้ำส้มแม่มื้อเช้าเนี่ยเอาไว้เห็นใส่นั่งบะจะซื้อมาให้แม่นะ
คนกินหมดแล้ว
ซื้อมาให้เจ้า ทำไมเจ้าก็กิน
เด้อบัดนี้เด้อได้ตั้งนั่งเลย
เว้ยให้แม่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเขาจะคีบให้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
เออระวังงายเด้อสมนเด้อ ทางงายนี่งายบดเด้อนี่
ตังมันจ่อโพด
เออ
นั่งข้างๆเอาละ
อ้าว
เอาจะขีบมา
เขาจะคีบให้
ขีบมา มาโลด
<laughs> เห็นหน้าอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็น ทางงายนี่เอาที่ว่าอะไร
กูก็สิปี๊บเลยนะกูก็ได้ คักแล้วเฮ็ดคักแล้วบาทนึง
ทานเด้อคิงเด้อเอามาซุ่มใส่อีกไงเอามาโยนใส่
เอาฐานมาปนใส่ เผ็ดเลยแจ่วนี่
เดี๋ยวเราจะใส่หมกขีดอ้าวปลาหมึก เห็ดขาว
ไม่ต้องเอามาเฮ็ด บ่มัก
ไส้กรอก
ขีบ ผักบุ้งมาให้
ผักบุ้งบ่
มักผัก
ผักบุ้งมันคือเบิดแล้ว
เอาใส่
อ้าว
กินผักบุ้งนี่แหละ มักผักบุ้งนะ
ป้าหวนแห้งอะไรป้าสงัด
อาบน้ำซาหัวไม่แห้งเลย
อยู่ไหนเจ้านายมั้ง
มันยังกระแจยังเนี่ยเอาไว้เด้อถิ่มเด้อเนี่ยเสียเด้อ
กินอะไรดอก พอดีสุด โอ้ย ปัดน้ำกับจ้า นัวว่ะ
ใส่รสดีอยู่ปะ
มันนัวอยู่แล้ว
เขาใส่อยู่แล้วนะ
ซื้อเอาบะน้ำมัน
นี่มันนัวมันแต่ไหน
ทำสุดเลย
ซื้อเอาเป็นชุดเลยบะ
มันสดไหน
จักร้อย
ไปกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทนึง มันนี่นะ
แบบนี้นะ
ได้บ่
180 บาท
ไม่ใช่กินเว้ยมาถือแกะ มันจำเป็นเห็ดเด้ออ่ะเนาะ
กิโลละ119 บาท โลกวน
ซื้อนี่มากินสบายเนาะ
สบายอยู่ไทย
ร้อยกว่าบาทหนึ่ง อยู่บ่จะมาหันมาซอยเห็ดหยัง มันก็มีหมึกมีเห็ดมีหยังไห่ครบ มีฮอนดอกฮอนเด็ก
ไม่เบิด ผมไม่จะกุ้ง
ได้จ้ะ
เดินกล้องเคยเดินอยู่มานั่งคิง
ได้ไหม
มาเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยทุกผู้ทุกคน
อันนี้เขาเอิ้นยังอันนี้
ปลาหมึก
ถ้ามึงยังเขาเป็นแบบนี้
หมึกสับปะรด
อันนี้ให้ได้
ลวกไป มันเป็นหมึกอ่ะเขาหั่นแบบรูปสับปะรดอยู่
วิตามินค่ะกันแห้งอ้วนค่ะกินแล้วนี่ ไปซื้อไกลใช่ป่ะเนี่ย
เข้ามาห้วนนี้ ทางเขามาเดี๋ยวร้านเขา เดี๋ยวกินอยากกินน้ำได้กินเลย อยากว่าน้ำมากินนะลูก
ก็ปิดร้านหรือว่าสันนะ
โบดอกเจ้าที่จัง
ซื้อน้ำส้มมากินนะบ่
ไปกินน้ำส้ม
ฮ้อนๆไปเนี่ยน้ำส้มใส่น้ำแข็งใส่อยากกินแบบนั้นนะ เย็นๆนะ
น้ำแข็งที่มีบ่
เอาน้ำแข็งเขาซื้อมาหมดเลยจ้ะไม่ได้เขาช่องผิดแบบว่า
ตามจริง อยากเป็นคนปลาหมึกกันกันแล้วโอ้ย สดน้ำกันด้วยพี่น้อง
ซื้อน้ำเย็นมาให้แม่กินเนี่ย กินแต่น้ำมืดมือ
มื้อละ8 ลิตร กินแล้วก็เหนียว
เหนียวเที่ยวเหนียวตอนกลางคืน
อีจอกมันไปทางไหน
เอาซิมึงวะหมึกสับปะรด หมึกสับปะรด
ตู้เย็นเหมือนมา ใส่ตู้เย็นเนี่ย
โอ้ยมันเป็น
เอาเข้าตู้เย็นเนี่ย ง่ายแท้
เอาขวดน้อยนะมาให้ข่อยนะข่อยสิยกเลยนี่
เอาน้ำเข้าตู้ไปเนี่ยเด้อ น้ำที่หายเนาะเขาเบิดเต็มตู้เขาน้ำกินน่ะ มันสิเบิดเดี๋ยวเขาว่ายังเห็นบ่ขวดทั้งสองขวดกันนั่นแหละ กินยาอะไรกินน้ำบ่แซ่บบ่แซ่บ
ข่อยกินแซ่บ กินอยู่เบิดคืนเด็กปานใดมันจะเด็กๆเขาก็ลุกมากินน้ำนะ
ยังไงกระเทียมบ่
ก็หาย เอาก็คือต้องที่เหลือค่อยๆ
14
พอแล้ว
พอเลย
พอแล้วมันฮ้อนพี่น้อง แบตกระสิเบิดนะ
ฮ้อนผัดกินฮ้อนสิอีกแล้วแตกเตาไฟอีก
สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่
โอเคพี่น้อง
บ๊าย
บาย
ะ
บาย